สวัสดีค่ะ เวลจากช่อง WELLYGOOD นะคะ วันนี้นะคะเวลก็จะมาแชร์สรุป grammar สำหรับสอบ TOEIC ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็น part ที่ 5 เป็น part จบแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกนะคะ สรุป grammar สำหรับสอบ TOEIC นะคะ จะมีทั้งหมด 20 หัวข้อย่อยตามนี้เลย ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประโยคแล้วก็ tense ค่ะ ทั้งหมดนะคะ 4 หัวข้อย่อยด้วยกัน ซึ่งแต่ละหัวข้อนะคะเวลก็จะมีสรุป grammar ที่เป็น mind map ให้ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปเริ่มหัวข้อแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ tense เลยค่ะ อันนี้นะคะอาจจะไม่ได้ครบทุกอันนะคะเวลสรุปมาให้เฉพาะอันที่เจอบ่อยๆใน TOEIC ค่ะ tense นะคะก็จะมีอดีต ปัจจุบันและอนาคต เริ่มกันที่อดีตเลยค่ะ อันแรกนะคะ past sim จำง่ายๆ เกิดแล้วจบแล้วมีเวลาบอก ส่วน past con นะคะก็คือสิ่งที่กำลังเกิดในอดีตณช่วงเวลาหนึ่งๆ สามารถใช้คู่กับ past sim ได้ ส่วน past perfect นะคะ มักจะใช้คู่กับ past sim แบบว่ามี 2 เหตุการณ์นะคะ แต่ว่า past perfect เนี่ยเกิดขึ้นก่อน เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ อย่างข้อแรกนี้นะคะ สังเกตมีคำว่า last year นะคะ เราก็ต้องใช้ past sim ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดแล้วจบแล้ว แล้วก็มีเวลาบอกนะคะ ข้อต่อมานะคะ จะเห็นว่ามี when Dad arrived แสดงว่ามี 2 เหตุการณ์ในอดีต จะเห็นว่าอันนี้นะคะต้องใช้ past con เพราะว่า past con นะคะ จะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดอยู่ในอดีต แล้วก็มี past sim มาแทรกค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อนี้จะเห็นว่ามี before หรือว่าจะเป็น after ก็ได้ แสดงว่ามี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีต เกิดก่อนใช้ past perfect แขกไปแล้วนะคะ ก่อนที่ฉันจะถึงบ้าน ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ past sim ค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจุบัน อันแรกเลยนะคะ present simple จำง่ายๆเลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบัน เป็นประจำหรือว่าเป็นความจริง ต่อไปนะคะ present con กำลังเกิดตอนพูดหรือว่าเกิดเป็นประจำในช่วงนั้นๆก็ได้ อย่างเช่น this summer this winter นะคะ อันที่ 3 ค่ะ present perfect มันคือสิ่งที่เกิดในอดีตและส่งผลมาปัจจุบัน หรือว่าเกิดในอดีตและปัจจุบันก็ยังคงเกิดอยู่ ส่วน present perfect con นะคะ มันจะคล้ายๆกับ present perfect คือสิ่งที่เกิดในอดีตแล้วก็ยังดำเนินมาอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าตัว present perfect con นะคะ มันจะเน้นไปที่ช่วงเวลาของการกระทำมากกว่า present perfect เฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างข้อแรกนะคะ เขาพูดถึงว่าตอนนี้เลยนะคะ มารับโทรศัพท์ตอนนี้เลยไม่ได้ เพราะว่ากำลังเรียนอยู่ดังนั้นนะคะ จะต้องใช้ present con ค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เกิดเป็นประจำ จะเห็นว่ามีคำว่า usually เนาะ ซึ่งเป็น adverb ที่บอกความถี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยใช้ present simple ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้จะสังเกตว่ามีคำว่า already ฉันทำงานของฉันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะออกไปเดินเล่นกับเธอแล้ว เป็นสิ่งที่เกิดในอดีตแต่ว่าส่งผลมายังปัจจุบัน ก็คืองานเสร็จแล้วสามารถออกไปเดินเล่นได้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะใช้ past perfect นั่นเองค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ มีระยะเวลาบอกว่ารอมา 2 เดือนแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลย เกิดในอดีตและยังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็เน้นไปที่ระยะเวลานะคะ ใช้ past perfect con ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่ามี since ตั้งแต่นะคะ ป่วยมาตั้งแต่วันจันทร์ วันนี้ก็ยังป่วยอยู่ ดังนั้นนะคะ ใช้ past perfect ค่ะ ต่อไปนะคะ อนาคต อันแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้ will บวก infinitive เป็นอนาคตที่อารมณ์แบบว่ากำลังจะทำนะคะ สัญญาพูดตอนนั้นเลย ส่วน verb to be going to นะคะ บวก infinitive เป็นอนาคตที่วางแผนไว้แล้วนะคะ ตั้งใจไว้แล้ว ส่วน verb to be บวก ing นะคะ จะใช้บอกตารางเวลาได้ มักจะเกี่ยวกับการนัดคนอื่นไว้นะคะ สุดท้ายนะคะ ใช้ present sim ในการบอกตารางรถ ตารางเครื่องบิน หรือใช้ในประโยคย่อยที่เกี่ยวกับเวลา ข้อนี้นะคะ ออกข้อสอบบ่อยนะคะ ดอกจันไว้เลย มาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อแรกนี้นะคะ จะเห็นว่ามีประโยคย่อยนะคะ when เป็น adverb clause นะคะ ที่เกี่ยวกับเวลา ดังนั้นนะคะข้อนี้ก็จะต้องใช้ present sim ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ฉันจะโทรหาเธอทันทีที่ฉันว่าง เป็นการพูดการสัญญาณตอนนั้นเลย ดังนั้นนะคะ เราก็จะใช้ will ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ ถามว่าทำงานมานานแค่ไหนแล้วนะคะ เกิดในอดีตและปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่ใช้ present perfect ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าบอกตารางเวลาใช้ present sim ได้ค่ะ ข้อนี้นะคะก็เกิดในอดีตเมื่อเช้านี้นะคะ มีเวลาบอกใช้ past sim ค่ะ หัวข้อต่อไปเลยค่ะ subject and verb agreement หัวข้อนี้นะคะ เนื้อหาไม่เยอะค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการเลือกใช้ verb ให้เหมาะสมกับประธานนั่นเอง ถ้าประธานนะคะเป็น he she it ก็ใช้ verb รูปเอกพจน์ ถ้าประธานเป็น I you we they ก็ใช้ verb รูปพหูพจน์ อันนี้พื้นฐานเลยเนาะ และถ้ามี and นะคะ เชื่อมประธานก็มองเป็นพหู ถ้ามี or หรือ nor เชื่อมประธาน ให้ผัน verb ตามประธานตัวใกล้ ซึ่ง verb ของประโยคนะคะ มันก็จะผันตามประธาน tense และ voice ค่ะ voice คืออะไรนะคะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะงง มันก็คือทำเองหรือว่าโดนทำนั่นเองนะคะจำไว้เลยว่าถ้าโดนทำนะคะ จะต้องมี verb to be บวก verb 3 รูปของ verb to be นะคะ ก็จะผันตาม tense ที่มันอยู่นั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ จะอธิบายเพิ่มให้ค่ะ จากนั้นนะคะ การทำโจทย์เนี่ย เราก็จะตัดส่วนขยายออกดูว่าโจทย์ถามอะไร เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ ข้อนี้นะคะมี together with จะบอกว่าเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคอมมาด้วย แสดงว่าเป็นส่วนขยายนะคะ verb เนี่ยก็จะต้องตามประธานซึ่งก็คือ Saki นั่นเอง เราตอบ is ค่ะ ต่อไปนะคะจะเห็นว่ามี nor verb นะคะ ก็จะตามประธานตัวใกล้ verb ตอบ enters มี s ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ มันคือรูปประโยคที่เอาไว้แสดงความต้องการ ความจำเป็น การแนะนำต่างๆ ก็จะอยู่ในรูปนี้ค่ะ เป็นประธานตัวแรกนะคะ ตามด้วยคำต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งวงกลมสีเขียวนะคะ ก็จะเน้นอันที่เจอบ่อยมาให้ บวก that นะคะ แล้วก็บวกประธานตัวที่ 2 ตามด้วย infinitive ซึ่ง infinitive นี้นะคะ ถ้ามี not นะคะ ก็ใส่ไปด้านหน้าได้เลย อีกอันนึงนะคะ ก็คือการใช้ wish ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นช่องที่ 2 มันคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันค่ะ ถ้าเป็นอดีตนะคะ เราก็จะใช้ past perfect กับรูป could have verb 3 นะคะ พูดถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในอดีต ซึ่งถ้าเป็น past perfect นะคะ เราจะใช้พูดถึงสิ่งที่เราทำได้ แต่เราไม่ได้ทำ ถ้าเป็นรูป could have verb 3 นะคะ มันคือสิ่งที่เราทำไม่ได้ในอดีต ส่วน subjunctive นะคะ ถ้าเป็น passive ก็แค่เปลี่ยน infinitive นะคะ ให้เป็น be แล้วก็บวก verb ช่อง 3 มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ กับประโยคเงื่อนไข if clause ซึ่งตัว main clause นะคะ ก็จะใช้ในการบอกผล ตัว if clause นะคะ ก็จะใช้ในการบอกเงื่อนไข แบบที่0นะคะ คือเป็นความจริงหรือสิ่งที่เกิดเป็นประจำ เกิดแน่นอนใช้กับอันที่มีประโยคคำสั่งใน main clause ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะออกบ่อยเหมือนกัน แบบที่ 1 ต่อเลยค่ะ เป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดสูงนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะ ก็เป็นเรื่องสมมุติหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันค่ะ แบบที่3นะคะ เป็นไปไม่ได้ในอดีต ตรงข้ามกับความจริงในอดีต ซึ่งมันจะมีโครงสร้างนะคะที่เป็นทางการ อันนี้นะคะออกข้อสอบบ่อยนะคะ ดอกจันไว้เลย ก็คือเราจะตัด if ทิ้ง แล้วก็เอา verb ช่วยมาแทน ตามนี้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุป grammar สำหรับสอบ TOEIC ทั้งหมด 5 part ด้วยกัน ใครที่งงตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ คือต้องบอกก่อนนะว่าเวลอาจจะไม่ได้ปูพื้นฐานให้เยอะมากนะคะ มันจะเป็นสรุป grammar สำหรับเอาไว้ทบทวนก่อนสอบมากกว่า ใครที่ดูจบทั้ง 5 part นะคะเวลก็มั่นใจว่าน่าจะได้เห็นภาพโดยรวมของ grammar แล้วก็ใจความสำคัญของแต่ละหัวข้อเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ส่วนตัวเองนะคะเวลก็จะจดสรุป grammar นี้นะคะ จดไว้เป็นแผ่นๆในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวสอบนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านบ่อยๆค่ะ ซึ่ง grammar ทั้งหมดนี้นะคะเวลจดลงในกระดาษทั้งหมด 4 แผ่นเท่านั้นเองเวลเอาของเวลมาให้ดูด้วยนะคะ นี่ 4 แผ่นนะคะ หน้าหลัง เขียนไปเลยค่ะ เวลาที่เราทำข้อสอบนะคะ หรือว่าเราอ่านหนังสือเล่มไหนเนี่ย แบบว่าอยากจดอะไรเพิ่มในหัวข้อต่างๆนะคะเราก็มาจดเพิ่มได้เลย ถ้าไม่พอก็แปะ Post-it เข้าไปเลยค่ะ มันจะทำให้เรานะคะจำได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เราเนี่ยจะได้เรียบเรียงความเข้าใจของเราอะค่ะ ออกมาเป็นตัวหนังสือ มันก็จะทำให้เราแบบเห็นภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจฝึกทำโจทย์เยอะๆทำได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็น part แรกนะคะ ยังมีคลิปที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ TOEIC อยู่นะคะ จิ้มที่ playlist ได้เลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ